สำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับก็ยังมีอีกหลายคนนะครับที่ยังไม่สามารถจะ move on นะครับออกจากชัยชนะเหนือจากนิวคาสเซิลไปได้นะครับยังคงไล่ตามดูไฮไลท์ต่างๆนะครับแล้วก็ยังคงชื่นชมนะครับกับสองลูกยิงของดาร์วิน นูนเญซนะครับเพราะว่ามันเป็นความรู้สึกที่พิเศษจริงๆนะครับจากการตกเป็นรองนะครับเป็นชั่วโมงชั่วโมงแบบนี้นะครับแล้วก็มีความอึดอัดนะครับก่อนที่ทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกปลดเปลื้องไปนะครับแล้วที่สำคัญคือชัยชนะเหนือนิวคาสเซิลมันทำให้ลิเวอร์พูลครับสามารถออกสตาร์ทได้ค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับฤดูกาลใหม่แม้ว่าสภาพทีมนะครับยังไม่สมบูรณ์แล้วก็ยังคงต้องรอการเสริมทัพอยู่ในช่วงท้ายตลาดแบบนี้ก็ตามนะครับอย่างไรก็ดีนะครับหลังจากที่ดาร์วิน นูนเญซนะครับยิงได้สองประตูคงต้องบอกว่ามีหลายหลายคนนะครับก็พยายามที่จะเอาใจช่วยนะครับแล้วก็เชียร์ให้ดาร์วิน นูนเญซนะครับสามารถที่จะได้มีชื่อนะครับลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับในสุดสัปดาห์นี้พบกับแอสตันวิลล่าด้วยเหมือนกันนะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับวันนี้เราขอเจาะลึกไปที่ดาร์วิน นูนเญซเป็นพิเศษนะครับเราได้ค้นพบว่าทำไมนะครับเขาถึงเป็นแค่ตัวเลือกนะครับในอันดับท้ายๆในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่แบบนี้ทั้งทั้งที่นะครับตัวเขาเองก็เริ่มจะฉายแววนะครับการกลับมาเป็นยอดดาวยิงได้ในช่วง pre-season เหมือนกันนะครับเพราะยิงไปถึงสี่ประตูด้วยกันแต่เพราะอะไรนะครับพอเปิดฤดูกาลมากลายเป็นว่าดิโอโกโชตานะครับกลายเป็นว่าโคดี้คักโปแล้วก็กองหน้ารุ่นพี่คนอื่นๆก็สามารถที่จะเบียดแล้วก็ลงตัวจริงก่อนเขาเสมอนะครับมันมีรายละเอียดอะไรที่น่าสนใจหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแล้วก็มีเหตุผลนะครับที่ทำให้ดาร์วิน นูนเญซนะครับสามารถระเบิดฟอร์มออกมาได้ทั้งทั้งที่ตัวเองก็มีโอกาสและเวลาเหลือไม่เยอะมากสักเท่าไหร่เราลองมาดูกันนะครับน่าจะเป็นรายละเอียดสำหรับเรื่องราวสำหรับวันนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ เรื่องแรกเลยนะครับก็คือดาร์วิน นูนเญซนะครับก็ยอมรับเหมือนกันนะครับกับความรู้สึกต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่นะครับถามว่าเขาไม่มีความรู้สึกว่าโกรธแค้นเคืองอะไรในการไม่ได้ลงเล่นมันเป็นเรื่องของปกตินะครับของนักเตะระดับอาชีพนะครับที่เขาเองต้องการนะครับที่จะมีส่วนร่วมนะครับยิ่งการพิสูจน์ตัวเองหลังจากที่ผ่านฤดูกาลแรกไปที่ผลงานที่หลายคนมองว่ายังขาดความเฉียบขาดเรื่องอื่นดีหมดครับสำหรับดาร์วิน นูนเญซมีทั้ง speed ความเร็วการหาพื้นที่นะครับแล้วก็การสร้างโอกาสจังหวะต่างๆแต่สิ่งที่มันไม่มีเลยนะครับแล้วก็มันขาดหายไปเลยทุกคนอยากจะเห็นนั่นก็คือเรื่องของความเฉียบขาดนะครับหลังจากที่เขาเป็นนักเตะที่ เล่นนะครับแล้วก็ทิ้งโอกาสทองไปมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วแต่ถ้านับรวมในภาพของโอกาสความอันตรายของเขายังมีอยู่เหลือแค่การจบสกอร์แล้วการเพิ่มจำนวนประตูเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้นะครับดาร์วิน นูนเญซเองก็ยอมรับหลังจากที่ตัวเองเริ่มจะปรับตัวหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเข้ากับทีมได้แล้วนะครับแต่ยังมีโอกาสลงเล่นไม่เยอะสักเท่าไหร่มันสืบเนื่องมาตั้งแต่นะครับในช่วงปลายฤดูกาลที่แล้วนะครับดาร์วิน นูนเญซ สิบเอ็ด นัดสุดท้ายยิงได้แค่ประตูเดียวและทุกนัดนะครับที่ลงเล่นเป็นตัวจริงทั้งหมด ห้า นัดใน สิบเอ็ด นัดเขาโดนเปลี่ยนตัวออกหมดเลยเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้นะครับมันอาจจะบ่งบอกอะไรบางอย่างพอมาเริ่มฤดูกาลใหม่นะครับผลงานในปรีซีซั่นค่อนข้างดีตัวเองก็เริ่มจะมีความหวังขึ้นมานะครับว่าจะได้รับบทพิสูจน์แต่มันก็ยังเป็นแค่ตัวสำรองนะครับซึ่งอารมณ์ความรู้สึกต่างๆเหล่านี้นักเตะเองนะครับตัวดาวินยอมรับเลยว่าเขาก็มีความรู้สึกภายในใจนั่นแหละเพราะงั้นมันจะไม่มีข่าวออกมานะครับว่าดาร์วิน นูนเญซนะครับมีอาการเสื่องซึมนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีส่วนร่วมในการที่จะไปขอบคุณแฟนบอลนะครับหลังจบเกมในแต่ละนัดนะครับในสองนัดแรกเขาพุ่งตรงนะครับเข้าสู่ห้องแต่งตัวของนักเตะทันทีเลยนะครับก็คงจะผิดหวังกับการที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสทั้งๆที่เริ่มจะกลับมาฝึกซ้อมได้ดีอย่างไรก็ดีนะครับเขาเองยอมรับว่าจากอารมณ์ทั้งหมดตรงนี้นะครับเขาเอาไปใช้ในสนามแข่งขันคือเกมกับนิวคาสเซิลนะครับเพราะว่าเขาเองต้องการจะบอกให้ทุกคนเห็นนะครับว่าความผิดพลาดต่างๆนะครับในสิ่งในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับก็ทำให้เขาอยากจะบอกกับทุกคนว่าเขาเองมีความสามารถแค่ไหนความโกรธความโมโหอะไรต่างๆนานานะครับที่เกิดขึ้นในความรู้สึกของตัวดาวินถูกปลดปล่อยออกมาถูกที่ถูกเวลานะครับซึ่งหลายคนก็พยายามจะมองว่าเอ๊ะเขาเองมีปัญหาอะไรกับเจอร์เกนคล็อปหรือเปล่าแต่ดาวิน นูนเญซให้สัมภาษณ์ด้วยตัวเองแล้วนะครับว่าเขาเองกับเจอร์เกนคล็อปมีความสัมพันธ์ที่ยังยอดเยี่ยมอยู่เหมือนเดิมนะครับทัศนคติอย่างหนึ่งที่ดาวิน นูนเญซได้แสดงออกมาแล้วถือว่าเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมเป็นอย่างมากนั่นก็คือเขายอมรับนะครับว่าตอนนี้เขาอยู่ในทีมลิเวอร์พูลที่เต็มไปด้วยผู้เล่นกองหน้าระดับยอดเยี่ยมมากมายเต็มไปหมดเขาให้เครดิตนะครับทั้งโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับลุยดิอาสนะครับโคดี้คักโปหรือดิโอโกโชต้าก็ตามเขายอมรับว่าพวกนี้คือนักเตะระดับที่ยอดเยี่ยมหมดเลยซึ่งงานของเขาคือการแข่งขันนะครับการแข่งขันที่จะต้องเอาชนะทุกคนแล้วสามารถเป็นตัวเลือกของเจอร์เกนคล็อปให้ได้นี่แหละครับคือทัศนคติที่ยอดเยี่ยมและการปลดปล่อยความโกรธความอะไรต่างๆออกมาในสนามแข่งขันถือเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับเพราะว่านั่นจะเป็นสิ่งที่บอกให้ทุกคน ทุกภาคส่วนได้เห็นนะครับว่าเขากำลังจะโต้ตอบตอบกลับกับฟอร์มการเล่นและก็โอกาสที่เขาไม่ได้ลงอย่างไรนะครับเมื่อเป็นแบบนี้นะครับประโยชน์ต่างๆมันตกมาอยู่ที่สโมสรลิเวอร์พูลล้วนๆเลยนะครับเพราะนั่นจะทำให้การแข่งขันกันเองภายในทีมต่างๆนะครับแล้วก็การมาปลดปล่อยในสนามเมื่อตัวเองมีโอกาสได้ลงเล่นมันก็จะทำให้สิ่งที่ได้รับมาจากเกมนั้นๆนะครับมันอาจจะออกมาในผลลัพธ์ที่ดีนี่ก็คือสิ่งที่ดาร์วิน นูนเญซยอมรับนะครับแล้วก็นี่คือข้อดีข้อหนึ่งนะครับที่ตัวเขาเองนะครับสามารถจะปลดปล่อยออกมานะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับดาร์วิน นูนเญซค่อนข้างจะได้เปรียบนะครับว่าในช่วงนี้เราต้องยอมรับว่าเขาเองกำลังทำงานให้กับสองกุนซือระดับซือแป๋เลยนะครับระดับปรมาจารย์ลูกหนังกันทั้งสองคนในระดับสโมสรนะครับดาร์วิน นูนเญซทำงานร่วมกับเจอร์เก้นคล็อปซึ่งทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วว่าได้รับการยกย่องนะครับว่าเป็นหนึ่งในโค้ชที่ดีที่สุดในโลกคนหนึ่งในเวลานี้เหมือนกัน อีกคนหนึ่งนะครับที่เขาทำงานร่วมกันในระดับทีมชาตินะครับนั่นก็คือมาเซโล บิเอลซานะครับอดีตกุนซือลีดส์ยูไนเต็ดที่นั่งอยู่บนถังน้ำแข็งเนี่ยนะครับนั่งอยู่บนเก้าอี้อยู่ข้างสนามนั่นแหละครับตอนนี้คุมทีมชาติอุรุกวัยอยู่นะครับดาวินอธิบายให้ฟังว่าการได้พูดคุยนะครับแล้วก็การได้ทำงานร่วมกับโค้ชทั้งสองคนนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เขาเรียนรู้นะครับกับวิชาลูกหนังได้เพิ่มเติมมากขึ้นเป็นอย่างมากเลยนะครับแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยครับที่เขาได้รับมาจากการเล่นจังหวะต่างๆที่ได้รับการสอนมาจากบิเอลซาส่วนหนึ่งนั่นก็คือบิเอลซาสอนให้เขานะครับพยายามวิ่งนะครับวิ่งอยู่หลังเซนเตอร์แบ็กนะครับเพื่อเป็นการที่จะชิงความได้เปรียบได้ดีกว่านะครับไม่จำเป็นที่ต้องออกสตาร์ทชิงจังหวะเร็วๆออกไปแล้วมันเสี่ยงต่อการล้ำหน้าซึ่งในฤดูกาลที่แล้วเราจะเห็นจังหวะแบบนี้ค่อนข้างเยอะแต่หลังจากที่ได้รับคำแนะนำแล้วนะครับเราจะสังเกตได้เห็นเลยนะครับว่าทั้งสองประตูที่ดาร์วิน นูนเญซยิงได้ในเกมกับนิวคาสเซิลมาจากจังหวะแบบนี้นะครับที่ได้รับการแนะนำมาจากบิเอลซ่าด้วยส่วนหนึ่งนะครับเขาพยายามไม่จำเป็นที่จะต้องวิ่งแซงหน้ากองหลังไปแต่เขาใช้วิธีออกตัวช้าอยู่ด้านหลังแล้วชิงหาจังหวะต่างๆแล้วมันทำให้เขาค้นพบนะครับกับจังหวะที่มันจะไปเล่นต่อได้ค่อนข้างง่ายกว่าเหตุผลหนึ่งเป็นเพราะว่าบิเอลซ่ารู้ดีนะครับว่า ความเร็วสปีดต้นของดาร์วิน นูนเญซได้เปรียบแนวรับของคู่แข่งแน่และยิ่งจังหวะนะครับอย่าลืมว่าการวิ่งไปข้างหน้าของกองหน้ากับการถอยหลังสกัดของกองหลังเนี่ยกว่าจะบิดตัวกลับตัวเนี่ยยังไงยังไงมันก็ช้ากว่าเพราะฉะนั้นเมื่อเอาความเร็วที่ดาร์วิน นูนเญซมีอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับแล้วก็ลดความมุ่งมั่นลด speed การชิงจังหวะให้น้อยลงนะครับก็จะทำให้โอกาสต่างๆมันสามารถที่จะตามมาได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นนี่คือข้อได้เปรียบและคือจุดเปลี่ยนอย่างหนึ่งนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าดาร์วิน นูนเญซมีสถิติค่อนข้างดีในฤดูกาลที่สองกับต้นสังกัดใหม่แล้วมันก็เริ่มส่งสัญญาณออกมาแล้วนะครับทั้งนี้ทั้งมวลมันก็อยู่ที่ ทางเจอร์เก้นคล็อปนะครับว่าจะเอาอย่างไรกับเรื่องของดาร์วิน นูนเญซในชั่วโมงนี้นะครับเพราะว่าดาร์วิน นูนเญซเองก่อนหน้านี้ตัวเองก็ออกมายอมรับนะครับว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาเจอกับอุปสรรคปัญหาต่างๆในการเล่นกับลิเวอร์พูลสิ่งหนึ่งนั่นก็คือเขากำลังเผชิญหน้ากับความกดดันนะครับแล้วก็ไปดูนะครับไปอ่านเสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆในโซเชียลมีเดียมากเกินไปซึ่งมันสร้างผลกระทบต่อความรู้สึกต่างๆของเขาโดยส่วนตัวแบบไม่ต้องอ้อมค้อมกันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าดาร์วิน นูนเญซเองยอมรับว่าตัวเองนะครับดูโลกโซเชียลแล้วพยายามที่จะอมองหาคำวิพากษ์วิจารณ์แต่สิ่งที่เขาได้รับกลับมานั่นคือคำตำหนิต่างๆมากมายเต็มไปหมดสำหรับดาร์วิน นูนเญซนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งนะครับหลังจากนั้นมาก็คือทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องของสภาพจิตใจมันดูแย่ไปหมดเลยนะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับตอนนี้เขาเองเริ่มปรับตัวกับไอ้เรื่องของโลกโซเชียลมีเดียได้มากแล้วนะครับแล้วก็พยายามที่จะปล่อยวางนะครับกับ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นหลังจากที่ มีเรื่องราวในโลกโซเชียลมีเดียในทางลบมาถึงเขาจากวิธีการเล่นต่างๆและความผิดพลาดต่างๆของเขานะครับตอนนี้ก็หวังว่าถ้าหากดาร์วิน นูนเญซนะครับเข้าไปดูในโซเชียลมีเดียในชั่วโมงนี้นะก็น่าจะทำให้ได้เห็นกำลังใจและคำชื่นชมแต่อย่างไรก็ตามนะครับในฐานะที่คนเป็นโค้ชโดยส่วนใหญ่ไม่ต้องการนะครับไม่ต้องการให้ผู้เล่นของตัวเองนะครับไปจมปลักอยู่กับวิธีการเล่นแล้วก็อ่านแล้วก็เน้นเรื่องของโซเชียลมีเดียมากเกินไปเพราะมันจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อเจ้าตัวเองนะครับซึ่งตรงจุดนี้นะครับไม่มีใครที่สามารถที่จะไปรับรู้ว่าแต่ละคนนักเตะแต่ละคนรู้สึกอย่างไรกับบทวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆเหล่านั้นและที่สำคัญเลยก็คือว่าโค้ชไม่ได้อยู่กับตัวนักเตะตลอดเวลานะครับไม่สามารถที่จะไปห้ามปรามอะไรต่างๆได้ทั้งหมดทั้งมวลนะครับมันคือสิ่งที่ต้องเรียนรู้นะครับอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ดาร์วิน นูนเญซดูเหมือนว่ากำลังจะสื่อสารและเข้าใจในการเล่นนะครับกับเพื่อนๆได้มากขึ้นนั่นก็คือเรื่องของภาษาที่กำลังได้รับการติวเข้มให้มันมากขึ้นอยู่นะครับอยากจะบอกว่าแม้ว่าจะเห็นนะครับว่าอาริซงเบเกอร์นะครับต้องมาเป็นล่ามให้ในช่วงที่สัมภาษณ์หลังจากจบเกมก็ตามนะครับไม่ใช่ว่าตอนนี้ดาร์วิน นูนเญซจะไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนลงความเห็นว่าเขาเองเขินนะครับแล้วก็ไม่มีความมั่นใจมากพอที่จะพูดภาษาอังกฤษต่อหน้าการสัมภาษณ์อย่างเป็นทางการนะครับในการพูดคุยกับเพื่อนฝูงนะครับในการเล่นหรือการซ้อมต่างๆแบบส่วนตัวเขาเริ่มมีการพูดที่เป็นภาษาอังกฤษออกมาได้มากกว่าเดิมค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ การติวภาษาอังกฤษของดาร์วิน นูนเญซก็คือ หนึ่ง สัปดาห์นะครับเขาจะติวภาษาอังกฤษอยู่ สอง คอร์สด้วยกันนะครับคอร์สหนึ่งก็จะใช้เวลาในการเรียนภาษาอังกฤษอยู่ประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับก็ถือว่าเจนคล็อปเองก็พยายามให้ความสำคัญตรงจุดนี้เพราะอย่างที่เคยอธิบายให้ฟังนะครับการสื่อสารกันนะครับด้วยภาษาต่างๆในสนามแข่งขันกับในช่วงการฝึกซ้อมมันแตกต่างกันนะครับการฝึกซ้อมสามารถที่จะมีเพื่อนร่วมทีมสามารถที่จะช่วยแปลตะโกนบอกกันได้อย่างใกล้ชิดสนิทสนมก็อาจจะทำให้เข้าใจได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ลงไปในสนามแข่งนะครับบรรยากาศต่างๆแฟนบอลทั้งทีมเหย้าทีมเยือนก็ตามมันจะเสียงดังมากนะครับแล้วการส่งแผนและการแก้แท็กติกแบบเหตุการณ์เฉพาะหน้านะครับปัญหาหน้างานต่างๆจะพยายามที่จะบอกให้เปลี่ยนวิธีการเล่นตะโกนบอกเพื่อให้นักเตะนะครับปรับระบบมันต้องใช้ภาษานี่แหละครับในการที่จะตะโกนบอกแต่หากว่าดาร์วิน นูนเญซนะครับไม่สามารถที่จะเข้าใจในจุดต่างๆเหล่านี้ได้มันก็จะส่งผลปัญหาให้เขาไม่สามารถที่จะเล่นได้ตามที่โค้ชบอกได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้นะครับเราอาจจะได้เห็นในการถูกเปลี่ยนตัวออกบ่อยๆตรงจุดนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ง่ายกว่าในการที่จะไปตะโกนสั่งดาร์วินนะครับเอาคนอื่นเล่นเราคุยกันรู้เรื่องลงไปแทนหรือให้โอกาสคนอื่นก่อนมันก็เป็นไปได้ทั้งหมดเหมือนกันนะครับทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับการต่อสู้นะครับในเรื่องของการแย่งชิงตำแหน่งปัญหาต่างๆของดาร์วิน นูนเญซนะครับกำลังจะเกิดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับแล้วก็ถ้าหากเขาผ่านจุดนี้ไปได้ก็จะคงจะทำให้เขาเองสามารถพัฒนาฟอร์มการเล่นนะครับกับลิเวอร์พูลได้ดีคำถามต่อมาก็คือว่าเกมกับแอสตันวิลล่าควรจะต้องจับนะครับดาร์วิน นูนเญซลงเล่นเป็นตัวจริงเลยหรือไม่ ถ้าเอากันจริงๆนะครับในสามนัดแรกนะครับในเรื่องของการออกสตาร์ทตัวจริงนะครับดิโอโก้โชต้าลงได้รับโอกาสไปแล้วสองนัดนะครับแล้วก็โคดี้คักโปได้รับโอกาสไปแล้วหนึ่งนัดนะครับถ้าหากฟอร์มร้อนแรงบวกความมั่นใจต่างๆเหล่านี้หากเยอร์เกนคล็อปนะครับใช้ดาร์วิน นูนเญซออกสตาร์ทนะครับต่อหน้าแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับก็น่าจะมีส่วนนะครับที่ทำให้ทุกอย่างมันอาจจะเป็นอีกหนึ่งรูปแบบก็เป็นไปได้นะครับอย่าลืมว่าลิเวอร์พูลนะครับมีสไตล์กองหน้าหลายๆคนนะครับหลายๆแบบอย่างถ้าหากว่าสัปดาห์นี้นะครับเจอร์เกนคล็อปอาจจะเลือกใช้ดาร์วิน นูนเญซเป็นอีกแบบหนึ่งก็น่าจะทำได้เหมือนกันนะครับเพราะอะไรเพราะถ้าหากว่าดาร์วิน นูนเญซนะครับยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องเชื่อได้เลยว่าเครื่องมันจะเริ่มติดความมั่นใจต่างๆจังหวะจะโคนต่างๆมันจะเริ่มมานะครับยิ่งการมีนะครับทั้งโดมินิกโซโบสไลการมีทั้งอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เข้ามาเป็นมิดฟิลด์ตัวใหม่นะครับซึ่งมันแตกต่างจากชุดมิดฟิลด์เมื่อฤดูกาลที่แล้วอย่างสิ้นเชิงเนี่ยมันอาจจะส่งผลกระทบให้ฟุตบอลนะครับมันไปถึงดาร์วิน นูนเญซได้มากขึ้น อีกจุดหนึ่งที่ทุกคนอาจจะสังเกตเห็นได้นั่นก็คือความเข้าขากันนะครับระหว่างดาร์วิน นูนเญซกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ดูเหมือนว่ามันจะดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะครับโมเองนะครับสังเกตเห็นว่าพยายามที่จะจ่ายบอลปั้นจังหวะให้กับดาร์วิน นูนเญซอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะชัดเจนในช่วงของ pre-season เพราะเขาเป็นคน assist ให้ ดาร์วิน นูนเญซยิงถึงสามประตูจากสี่ประตูนะครับที่ดาร์วิน นูนเญซทำได้ในช่วง pre-season เพราะฉะนั้นนี่คือความเข้าขากันมากที่สุดนะครับก็คงต้องมาดูกันว่าที่สุดแล้วนะครับชื่อ line-up ในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าของลิเวอร์พูลจะตกเป็นโอกาสของดาร์วิน นูนเญซหรือเปล่าแต่อย่างไรก็ดีนะครับดาร์วิน นูนเญซเองก็ยอมรับว่าเขาก็ให้เกียรตินะครับกับการเลือกของเจอร์เกนคล็อปด้วยเหมือนกันนะครับแต่จุดหนึ่งนะครับที่หลายๆคนตั้งข้อสงสัยว่าเพราะอะไรนะครับดาร์วิน นูนเญซถึงเป็นแค่ตัวสำรองตั้งแต่ในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่มันมีอยู่อย่างหนึ่งครับที่ค่อนข้างน่าสนใจนั่นก็คือดาร์วิน นูนเญซกลายเป็นกองหน้านะครับของลิเวอร์พูลที่มีส่วนช่วยเรื่องของเกมรับน้อยที่สุดนะครับแล้วทีมของเจอร์เกนคล็อปต้องการนะครับกองหน้าลงมาช่วยเล่นเกมรับด้วยตรงจุดนี้แหละครับก็ทำให้เขาเองถ้าหากอยากจะลงเล่นอย่างสม่ำเสมอมีการยิงประตูนะครับที่เฉียบขาดมากขึ้นแล้วเกมรับนะครับในการลงมาช่วยทีมดาร์วินเองต้องพยายามพิสูจน์ตัวเองตรงจุดนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะลิเวอร์พูลนะครับพยายามที่จะเล่นเกมรับนะครับด้วยการใช้นักเตะทั้ง สิบเอ็ด คนมีส่วนร่วมในเกมป้องกันของทีมนะครับจริงอยู่นะครับว่าในตำแหน่ง back four คือพื้นฐานนะครับเป็นกำแพงด่านสุดท้ายก่อนที่จะถึงอาริซงเบเกอร์แต่ นักเตะในแดนมิดฟิลด์และกองหน้าจะต้องมีส่วนลงมาช่วยป้องกันนะครับกองหน้าของคู่แข่งกองกลางของคู่แข่งให้ได้มากที่สุดเช่นเดียวกันอย่างน้อยๆนะครับมันก็เป็นการชะลอหรือการปิดช่องว่างต่างๆนานาไม่ให้นะครับคู่แข่งสามารถที่จะเจาะเข้ามาทำประตูลิเวอร์พูลได้ง่ายๆเหมือนกันนะครับยกตัวอย่างดูอย่างเกมนิวคาสเซิลเหตุผลหนึ่งนะครับที่โคดี้คักโปยังอยู่สนามนะครับหลังจากเวอร์จิลฟานไดโดนใบแดงออกจากสนามไปนะครับแล้วต้องเปลี่ยนลุยดิอาสออกไปนะครับแล้วเอาโจโกเมสลงมาตรงแบบเนี้ยเราจะรู้เลยว่าการตัดสินใจให้โคดี้คักโปอยู่นั่นก็คือเพราะโคดี้คักโปสามารถที่จะวิ่งไล่ press มีพลังงานต่างๆในการช่วยวิ่งช่วยไล่ให้กับทีมเช่นเดียวกับการส่งนะครับฮาวิเอเลียตลงมาพลังงานต่างๆที่ฮาวิเอเลียตมีจะถูกใช้ในการวิ่งทำลายจังหวะคู่แข่งซึ่งเนี่ยเจอร์เกนคล็อปจะชอบนักเตะในลักษณะนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็อาจจะทำให้นี่เป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ดาร์วิน นูนเญซจำเป็นที่จะต้องเพิ่มเติมนะครับในจุดที่เขาเองขาดหายไปแล้วอาจจะทำให้เขาเข้าใจและเรียนรู้กับระบบของทีมได้มากยิ่งขึ้นเพราะ ในช่วง สิบเอ็ด นัดสุดท้ายที่ลิเวอร์พูลนะครับเปลี่ยนแท็กติกในการเล่นดูเหมือนว่าดาร์วินเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงเวลาที่เขาไม่สามารถที่จะปรับตัวให้เข้ากับระบบแท็กติกใหม่ๆแต่ถึงตรงนี้นะครับเวลามันผ่านมาสักระยะหนึ่งบวกกับความมุ่งมั่นตั้งใจและทัศนคติที่ดีมันก็เลยทำให้ดาร์วิน นูนเญซกำลังดูดีขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นมาลุ้นกันครับว่าในสุดสัปดาห์นี้ดาร์วิน นูนเญซจะได้ลงมาเล่นเป็นตัวจริงให้กับลิเวอร์พูลหรือเปล่าแล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรครับกับการที่ดาร์วิน นูนเญซอาจจะได้ลงเป็นตัวจริงในสุดสัปดาห์นี้เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยมาบอกกันได้นะครับ